การแก้ไขปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันถือเป็นภารกิจสำคัญในยุทธศาสตร์ชาติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับสำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ในการป้องกันปราบปรามและตรวจสอบทรัพย์สิน วันนี้สำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติประจำจังหวัดบึงกาฬจะมาแถลงถึงการดำเนินงานตลอดปี 2568 ที่ผ่านมา ไปติดตามรับฟังพร้อมกันได้เลยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนันทภัสสืบสัมพันธ์นะคะ ผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดบึงกาฬค่ะ ค่ะ วันนี้ก็ดิฉันจะมานำเสนอผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ 2568 ของสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดบึงกาฬนะคะ การจะบรรลุผลสัมฤทธิ์ตามเป้าหมายชาตินะคะ ตามเป้าหมายยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยค่ะ จะต้องมีความร่วมมือนะคะกับทุกภาคส่วนนะคะ เป้าประสงค์ที่ชัดเจนก็คือการลดจำนวนคดีทุจริตลงนะคะ อย่างมีนัยสำคัญ ขอเน้นว่ามีนัยสำคัญนะคะ โดยผลการดำเนินงานของปีงบประมาณ 2568 ของสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดบึงกาฬเนี่ยค่ะ ผลการดำเนินงานของภารกิจด้านปราบปรามนะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งใน 3 ภารกิจหลักของสำนักงานปปช.เนี่ยค่ะ ก็จะพบว่ามีการร้องเรียนของเจ้าหน้าที่ของรัฐนะคะ เข้ามายังสำนักงานปปช.เนี่ยค่ะ ก็จะพบว่า หลายกรณีเกี่ยวข้องกับเจ้าหน้าที่ของรัฐนะคะ มีการชี้มูลความผิดทั้งวินัยและอาญาในส่วนของ ภารกิจตรวจสอบทรัพย์สินนะคะ ซึ่งบัญชีที่เข้ามายังสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดบึงกาฬเนี่ยค่ะ บัญชีปกติเนี่ยค่ะ มีจำนวนทั้งสิ้นจำนวน 218 บัญชีนะคะ ส่วนการตรวจสอบยืนยันเนี่ยค่ะ เรามีทั้งหมด 28 บัญชีนะคะ แล้วก็ตรวจสอบบัญชีเชิงลึกเนี่ยค่ะ ซึ่ง อาจจะมีความสุ่มเสี่ยงไปสู่การร่ำรวยผิดปกติเนี่ยค่ะจำนวน 4 บัญชี ในส่วนของงานด้านป้องกันการทุจริตเนี่ยค่ะ ทางสำนักงานปปช.เองเนี่ยค่ะ ก็มีการขับเคลื่อนการดำเนินโครงการกิจกรรมภายใต้ภารกิจของกลุ่มงานป้องกันเนี่ยค่ะ โดยขับเคลื่อน แผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติในประเด็นที่ 21 นะคะ ซึ่งมีผลงานหลักๆ อย่างที่เห็นได้ชัดในปี 2568 เนี่ยค่ะ ก็คือจังหวัดบึงกาฬเรานะคะ ได้รับอันดับที่ 1 นะคะของ ITA ประจำปี 2568 เนี่ยค่ะ ได้รับมา 2 รางวัลนะคะ ประเภทส่วนราชการระดับจังหวัดนะคะ แล้วก็ อีก 1 รางวัลก็คือ ITA จังหวัดไซส์ขนาด M นะคะ ที่ดำเนินการภายใต้แผนแม่บท บรรลุผล ภายใต้ยุทธศาสตร์ชาตินะคะ ก็คืออันนี้ก็เป็นรางวัลที่ถือว่าปปช.บึงกาฬร่วมกับทางสำนักงานจังหวัดบึงกาฬแล้วก็ส่วนราชการในจังหวัดบึงกาฬดำเนินการบรรลุวัตถุประสงค์ของ ITA นะคะ อันนี้ค่ะ ก็ในส่วนของรายละเอียดทั้ง 3 ภารกิจเนี่ยค่ะ ดิฉันก็ได้มอบหมายให้ทางหัวหน้ากลุ่มงานทั้ง 3 ภารกิจจะเป็นผู้ ได้สรุปผลการดำเนินงานในรายละเอียดต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิรยาพรหมคำอิน เจ้าพนักงานตรวจสอบทรัพย์สินปฏิบัติการ ทุกท่านอาจจะสงสัยนะคะ ว่าการตรวจสอบทรัพย์สินคืออะไร เพื่ออะไร การตรวจสอบทรัพย์สินคือการตรวจสอบทรัพย์สินหนี้สินของเจ้าพนักงานของรัฐ เพื่อเป็นการควบคุม ตรวจสอบ การปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่รัฐ ไม่ให้มีการกระทำทุจริต หรือแสวงหาผลประโยชน์อันมิชอบในการปฏิบัติหน้าที่ และเพื่อความโปร่งใสในการปฏิบัติงานค่ะ ในส่วนสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดบึงกาฬได้รับมอบหมายให้ตรวจสอบบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินของผู้ที่มีหน้าที่ยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินตามมาตรา 102 วงเล็บ 9 แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต พ.ศ. 2561 ในการยื่นบัญชีทรัพย์สินจะต้องยื่นทรัพย์สินและหนี้สินอะไรบ้าง สามารถแบ่งออกได้ 2 ประเภทนะคะ คือ 1 ประเภททรัพย์สินแบ่งออกเป็น 9 รายการ ประเภทที่ 2 นะคะ คือรายการหนี้สินสามารถแบ่งออกได้เป็น 4 รายการค่ะ ซึ่งในปัจจุบันสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดบึงกาฬมีผลการดำเนินงานดังนี้ค่ะ 1. การตรวจสอบบัญชีปกติ คือการตรวจสอบรายการทรัพย์สินและหนี้สินที่ผู้ยื่นนำมาแสดงพร้อมกับเอกสารประกอบค่ะ โดยมีจำนวนทั้งหมด 218 บัญชี ดำเนินการแล้วสิ้นจำนวน 16 บัญชี อยู่ระหว่างการดำเนินการจำนวน 202 บัญชีค่ะ 2. การตรวจสอบยืนยัน คือการตรวจสอบรายการทรัพย์สินและหนี้สิน แต่ปรากฏว่ามีข้ออันสงสัยหรือผู้ยื่นแสดงเอกสารไม่ครบถ้วนถูกต้อง มีจำนวนทั้งหมด 28 บัญชี ดำเนินการแล้วเสร็จจำนวน 21 บัญชี อยู่ระหว่างการดำเนินการจำนวน 7 บัญชีค่ะ 3. บัญชีเชิงลึก คือการตรวจสอบรายการทรัพย์สินและหนี้สิน แล้วปรากฏว่าผู้ยื่นมีพฤติการจงใจยื่นบัญชีด้วยข้อความอันเป็นเท็จ หรือปกปิดข้อเท็จจริงที่ควรแจ้งให้ทราบ มีพฤติการที่มีเจตนา เชื่อได้ว่ามีเจตนาว่าผู้ยื่นไม่แสดงแหล่งที่มาแห่งทรัพย์สินนั้นค่ะ มีจำนวนทั้งหมด 4 บัญชี ดำเนินการแล้วเสร็จจำนวน 2 บัญชี อยู่ระหว่างการดำเนินการจำนวน 2 บัญชีค่ะ และในปีงบประมาณ 2568 นี้ มีผู้ยื่นบัญชีที่นำบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินมายื่นกับทางสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดบึงกาฬจำนวนทั้งหมด 208 บัญชี ทั้งนี้ประชาชนสามารถชี้ช่องแจ้งเบาะแส และให้ข้อมูลเกี่ยวกับทรัพย์สินและหนี้สินของเจ้าพนักงานของรัฐที่มีพฤติการร่ำรวยผิดปกติต่อคณะกรรมการปปช.ได้นะคะ โดยมีโอกาสที่จะได้รับเงินรางวัลในอัตรา15%ของทรัพย์สินที่ศาลมีคำพิพากษาหรือคำสั่งให้ถึงที่สุดให้ตกเป็นทรัพย์ของแผ่นดิน แต่ต้องไม่เกินจำนวน 100 ล้านบาทค่ะ ตามข้อ 19 ของระเบียบคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริต พ.ศ. 2566 ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับกับผมนายมาโนช ด้วงทองกุลนะครับผม เป็นหัวหน้ากลุ่มงานปราบปรามการทุจริตสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดบึงกาฬครับผมสำหรับภารกิจ กลุ่มปราบปรามการทุจริตนะครับผมวันนี้ขอนำเสนอความคืบหน้าผลคดี ที่คณะกรรมการปปช.นะครับมีมติชี้มูล ความผิดนะ ที่สำคัญเกี่ยวกับคดี การกระทำความผิดต่อหน้าที่ราชการ มีทั้งหมด2เรื่องนะครับผม ครับเรื่องแรกเป็นกรณีกล่าวหานายธงชัยจิตนามนะครับเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งนายก องค์การบริหารส่วนตำบลหนองพันธาอำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬนะครับผม กล่าวหาว่าเข้าไปมีส่วนได้เสียในร้านค้า นะครับที่เข้ามาเป็นคู่สัญญากับองค์การบริหารส่วนตำบล หนองพันธานะครับ ครับซึ่งพฤติการของนายธงชัยนะครับ เป็นการกระทำ ในลักษณะที่ว่า ได้ให้บุคคลอื่นนะครับผมใช้ชื่อร้านนะครับซึ่งความจริงแล้วตัวเองเป็นเจ้าของนะครับแล้วก็มาเข้ามาเป็นคู่สัญญากับ องค์การบริหารส่วนตำบลหนองพันธานะครับ สถานที่ซึ่งตัวเองเป็นนายกนะครับผม คณะกรรมการปปช.เนี่ยมีมติ ชี้มูลนายธงชัยนะครับตามความผิดอาญา ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา151 152และมาตรา157นะครับและมีความผิดตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญนะครับผมว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพ.ศ. 2542นะครับผม โดยคณะกรรมการปปช.ได้มีมติชี้มูลตั้งแต่วันที่19พฤษภาคม 2564นะครับผมอัยการ ทุจริตภาค 4ได้ ฟ้อง นาย ธงชัยจิตนามครับซึ่ง ในศาลชั้นต้นเนี่ยพิพากษายกฟ้องนะครับผมต่อมาเนี่ย ศาลอัยการคดีทุจริตเนี่ย พิพาก ได้อุทธรณ์คำสั่งนะครับ แล้วก็ศาลอุทธรณ์ ได้แก้ไขคำสั่งนะครับผม แก้ไขเป็นว่านายธงชัยจิตนามมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญานะครับ ลงโทษจำคุกกระทงละ5ปีนะครับรวมทั้งหมด18กระทง เป็นรวมจำคุก90ปีครับแต่เมื่อรวมโทษ ทุกกระทงแล้วครับคงจำคุก50ปีนะครับ ซึ่งเบื้องต้นคณะกรรมการปปช.มีการประชุมลงมติเมื่อวันที่23มิถุนายน 2568 แล้วครับว่าเห็นชอบในการที่อัยการสูงสุด จะไม่ฎีกาคำพิพากษานะครับผม ส่วนประเด็นที่2กรณีที่2นะครับเป็นกรณีกล่าวหานายโยธินบุญแก้วครับผม เมื่อครั้งดำรงตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาแสง อำเภอศรีวิไลจังหวัดบึงกาฬนะครับเป็นกรณีกล่าวหาว่าไม่อนุมัติให้เบิกจ่ายเงินอุดหนุน ค่าอาหารกลางวันค่าอาหารเสริมนมเด็กนะครับและค่าจัดการเรียนการสอนนะครับที่ได้รับโอนจาก กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นให้กับโรงเรียนและศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในเขตนะครับ ซึ่งกรณีนี้ถูกคณะกรรมการปปช.ชี้มูลความผิดทางอาญาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 151 157 นะครับตั้งแต่วันที่ 11 สิงหาคม 2564 นะครับส่วนความคืบหน้าล่าสุดนะเมื่อวันที่ 25 มีนาคม พ.ศ. 2568 นะครับศาลอาญาคดีทุจริตและปราบปรามมิชอบ และประพฤติมิชอบภาค 4 มีคำพิพากษา ลงโทษนายโยธิน จำเลยนะให้มีความผิดตามมาตรา 151 ครับจำคุก เป็นเวลา 10 ปีครับอย่างไรก็ตามเนี่ยทั้งสองกรณีดังกล่าวนี่ครับคดียังไม่ถึงที่สุดนะครับผมจำเลยเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะอุทธรณ์สู้คดีเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ในชั้นศาลที่สูงกว่านี้ได้อีกนะครับขอบคุณครับผม
สวัสดีครับผมนายนราวิทย์มาตราชนะครับตำแหน่งหัวหน้ากลุ่มงานป้องกันการทุจริตสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดบึงกาฬนะครับวันนี้จะมาแถลงผลการดำเนินงานภายใต้ของภารกิจป้องกันการทุจริตนะครับซึ่งสำนักงานปปช.นะครับได้มีนโยบายโดยคณะกรรมการปปช.นะครับมีนโยบายให้ดำเนินการในลักษณะป้องเชิงรุกนะครับก็คือการป้องนำปราบนะครับก็คือการกระทำที่ลงไปในการยับยั้งการกระทำความผิดก่อนที่จะมีการกระทำความผิดหรือการทุจริตเกิดขึ้นนะครับภารกิจป้องกันเราก็จะ มุ่งเน้นที่ส่วนนี้นะครับในกรณีที่สำนักงานปปช.ประจำจังหวัดบึงกาฬนะครับ นำโดยท่านผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดบึงกาฬนะฮะได้มีนโยบายเกี่ยวกับการป้องกันเชิงรุกเกี่ยวกับเรื่องโครงการอาหารกลางวันนะครับและอาหารเสริมนมของเด็กนะครับในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬนะครับซึ่งสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดบึงกาฬนะครับได้ร่วม จัดทำเรื่องของบันทึกข้อตกลงนะครับกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬนะครับแล้วก็ร่วมกับทางสำนักงานเขตพื้นที่ประถมศึกษาบึงกาฬนะครับเพื่อให้มีบันทึกข้อตกลงเกี่ยวกับเรื่องการจัดซื้อจ้างอาหารกลางวันและอาหารเสริมนมให้เด็กนะครับซึ่งเนื้อหาสาระของบันทึกข้อตกลงนะครับก็เป็นเรื่องของว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับต้องนำเงินมาให้อุดหนุนมาให้ทางโรงเรียนนะครับก่อนวันเปิดภาคเรียนเพื่อทางโรงเรียนเนี่ยจะได้จัดซื้อจัดจ้างนะครับอาหารกลางวันได้ก่อนที่จะเปิดภาคเรียนเพื่อให้เด็ก ได้มีอาหารที่มีคุณภาพนะครับในวันที่เปิดภาคเรียนเลยนะครับซึ่ง และโรงเรียนเนี่ยต้องดำเนินการตามคู่มือนะครับโครงการอาหารกลางวันที่ทางสำนักงานเขต การศึกษานะครับประถมศึกษาบึงกาฬเนี่ยร่วมทำกับสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดบึงกาฬนะครับส่วนนี้ทางปปช.ประจำจังหวัดบึงกาฬก็ได้ลงติดตามนะครับก็ เห็นคุณภาพของอาหารของเด็กนะครับก็เป็นที่น่าพึงพอใจนะครับถ้าหากมีประเด็นดังกล่าวสามารถแจ้งมายังสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดได้นะครับเพราะว่าเรามีบันทึกข้อตกลงแล้วเราสามารถ ลงพื้นที่นะครับในการที่จะลงป้องปรามก่อนที่มันจะเกิดเหตุการณ์ทุจริตเรื่องอาหารกลางวันเกิดขึ้นในเขตพื้นที่จังหวัดบึงกาฬได้นะครับส่วนประเด็นที่2นะครับก็คือเรื่องของการที่ จังหวัดบึงกาฬเรานะครับได้รับการประเมิน ITA การประเมิน ITA คืออะไรครับการประเมิน ITA เนี่ยจะเป็นในเรื่องของการประเมินการดำเนินงานนะครับของหน่วยงานภาครัฐ ในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬว่ามีการดำเนินงานที่มีความโปร่งใสไหมนะครับซึ่งส่วนนี้ทางสำนักงานปปช.นะครับได้ร่วมกับทาง จังหวัดบึงกาฬนะครับร่วมในการ ลงพื้นที่ในการนิเทศกำกับติดตามนะครับเรื่องของการประเมิน ITA ว่าให้หน่วยงานนะครับ ต้องมีความโปร่งใสในการเปิดเผยข้อมูลนะครับอย่างที่ท่านจะสามารถเข้าไปเห็นง่ายๆเลยว่าอบต.ในเขตพื้นที่ของท่านนะครับ มีเว็บไซต์ทุกแห่งแล้วนะครับท่านสามารถเข้าไป ในมือถือของท่านแล้วก็ค้นหาอบต.ของท่านได้เลยนะครับก็จะพบเห็นแล้วก็จะเห็นคณะผู้บริหารเป็นใครนะครับงบประมาณเท่าไหร่อะไรต่างๆในส่วนนี้จะเป็นการเปิดเผยที่ทาง ITA ของเราเนี่ย ได้กำหนดเป็นข้อตัวชี้วัดไว้นะครับซึ่งส่วนนี้แหละทางสำนักงานปปช.นะครับร่วมกับจังหวัดบึงกาฬนะครับร่วมกันผลักดันจนทำให้เกิดผลได้รับการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในหน่วยงานของภาครัฐของเรานะมีทั้งหมด59แห่งนะครับในเขตพื้นที่บึงกาฬเรานะครับก็ประเมินแล้วได้ผลลำดับที่1ของประเทศนะครับก็เป็นที่น่ายินดีของจังหวัดบึงกาฬเรานะครับเราได้รับ2รางวัลนะครับก็คือประเภทของจังหวัดก็คือส่วนราชการส่วนภูมิภาคนะครับที่ภายใต้การกำกับของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬเนี่ยฮะก็ได้ลำดับที่1ของประเทศนะครับแล้วก็ อีกส่วนหนึ่งก็คือการขับเคลื่อนนะครับ ITA ที่ผ่านแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติประเด็น การทุจริตและประพฤติมิชอบนะครับตัวนี้ของเราก็ได้ลำดับที่1นะครับก็เป็นที่น่ายินดีของจังหวัดบึงกาฬนะครับท้ายสุดแล้วนะครับเรื่องของการป้องกันการทุจริตนะฮะ ในสิ่งที่ทางปปช.ประจำจังหวัดบึงกาฬจะขับเคลื่อนต่อไปนะฮะก็ หลายท่านอาจจะได้เห็นเรื่องของข่าวที่เกิดได้ขึ้นของการ จัดซื้อจัดจ้างเกี่ยวกับเรื่องของถนนนะครับในเขตพื้นที่จังหวัดบึงกาฬนะซึ่งส่วนนี้ครับทางสำนักงานปปช.จะขับเคลื่อนเริ่มตั้งแต่ในเดือนตุลาคมนี้เป็นต้นไปในการที่จะทำในการป้องกันการทุจริตเชิงรุกกับเงินอุดหนุนเฉพาะกิจทุกรูปแบบที่ลงในรูปแบบของถนนนะครับไม่ว่าจะเป็นถนนคสลนะครับคือถนนคอนกรีตนั่นแหละครับแล้วก็หรือจะเป็นถนนแอสฟัลติกนะครับคือถนนลาดยางที่ท่านรู้จักนะฮะในส่วนนี้ในปีงบประมาณถัดไปนะครับปปช.จะลงพื้นที่เชิงรุกทุกแห่งในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬหากท่านใดมีประเด็นที่เป็นชี้ช่องเบาะแสนะครับว่าเป็นโครงการที่อยู่ระหว่างดำเนินการ แล้วก่อสร้างไปแล้ว แป๊บเดียวก็พังแล้วอะไรลักษณะอย่างเงี้ยครับก็สามารถแจ้งมายังสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดบึงกาฬได้เลยทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook นะครับหรือเบอร์โทรศัพท์ 042-491-110 นะครับหรือ ผ่านไปยังสายด่วนของสำนักงานปปช.ส่วนกลางก็ได้นะครับ 1205 ซึ่งส่วนนี้แหละทุกอย่างมันก็จะมาที่สำนักงานปปช.ประจำจังหวัดบึงกาฬในการที่ลงขับเคลื่อนเพื่อให้ท่านเห็นผลในลักษณะที่ก่อนที่เกิดการทุจริตได้นะครับแล้วก็ข้าราชการเจ้าที่รัฐนะครับก็จะต้องมีส่วนร่วมหากเจ้าที่รัฐยังดื้อที่จะทำตามทำให้เกิดการทุจริตต่อไปก็ต้องไปสู่ในกระบวนการการปราบปรามการทุจริตต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ของสำนักงาน ปปช.ประจำจังหวัดบึงกาฬนะครับก็ขอแถลง ผลการดำเนินงานทั้ง3ภารกิจไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
ค่ะจากข้อมูลสรุปผลการดำเนินงานหลักของ3ภารกิจนะคะก็ดิฉันก็คาดหวังว่าการดำเนินงานของทางสำนักงานปปช.เนี่ยค่ะจะทำให้ประชาชนในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬเนี่ยค่ะ มีการตื่นตัวแล้วก็ให้ความสำคัญในการเข้ามามีส่วนร่วมในการ แจ้งเบาะแสนะคะหรือเฝ้าระวังการ ป้องกันการ ทุจริตในเขตพื้นที่นะคะทั้งนี้ทางสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดบึงกาฬเองเนี่ยค่ะก็จะได้เร่งรัดการดำเนินการไม่ว่าจะเป็นเรื่องร้องเรียนหรือการดำเนินการไต่สวนนะคะให้มีประสิทธิภาพและก็มีความรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะและที่ผ่านมาล่าสุดนะคะเมื่อวันที่ 5 มิถุนายน 2568 เนี่ยค่ะราชกิจจานุเบกษาก็ได้ประกาศใช้กฎหมายฉบับใหม่ขึ้นมานะคะก็คือกฎหมายฟ้องปิดปาก หรือเรียกสั้นๆนะคะว่า Anti-SLAPP Law นะคะ มีการนำกฎหมายตัวนี้ค่ะถือว่าเป็นกลไกในการให้ความคุ้มครองและให้ความช่วยเหลือแก่ผู้ที่ถูกกลั่นแกล้งฟ้องคดีถูกกลั่นแกล้งร้องทุกข์กล่าวโทษนะคะหรือว่าถูกกลั่นแกล้งให้มีการดำเนินการทางวินัยนะคะเนื่องจากผู้นั้นนะคะได้มาให้ถ้อยคำแจ้งเบาะแสหรือให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อการปฏิบัติงานของคณะกรรมการปปช.นะคะอันนี้ต้องพูดว่าการให้ข้อมูลตรงนี้ค่ะการจะได้รับความคุ้มครองตรงนี้จะต้องกระทำโดยการสุจริตเท่านั้นนะคะถึงจะได้รับความคุ้มครองนะคะในส่วนของ กฎหมาย Anti-SLAPP Law เนี่ยค่ะหากท่านได้ดำเนินการโดยสุจริตนะคะผู้นั้นก็ย่อมได้รับความคุ้มครองโดยไม่ต้องรับผิดชอบทั้งทางแพ่งทางวินัยแล้วก็ทางอาญาในส่วนที่บุคคลนั้นนะคะได้ให้ถ้อยคำที่เป็นประโยชน์ต่อการปฏิบัติงานของคณะกรรมการปปช.หรือเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบในการ ดำเนินการทางสำนวนคดีนะคะ สุดท้ายเนี่ยค่ะ ดิฉันก็หวังว่า กฎหมายตัวนี้นะคะก็จะเป็นการสร้างความเชื่อมั่นนะคะให้กับผู้ที่จะมาแจ้งเบาะแสหรือว่าจะมาให้ข้อมูลกับสำนักงานปปช.นะคะและสุดท้ายจริงๆก็คือดิฉันก็คาดหวังว่า ถ้าทุกคนเนี่ยค่ะ ได้รับรู้หรือว่า พบเห็น การกระทำที่ สุ่มเสี่ยงต่อการทุจริตเนี่ยค่ะแล้วท่านไม่นิ่งเฉยท่านสามารถมาแจ้งเบาะแส หรือมาร่วมเฝ้าระวังกับทางสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดบึงกาฬเนี่ยค่ะการไม่นิ่งเฉยของท่านเนี่ยค่ะก็จะทำให้เราไม่สูญเสีย ใดๆในที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงบประมาณหรือว่าทรัพยากรต่างๆนะคะ ไม่สูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างไปกับการทุจริตคอร์รัปชันนะคะการที่ทุกคนได้มีส่วนร่วมตรงนี้ถือว่าทุกท่านก็ทำประโยชน์ให้กับชาติบ้านเมืองนะคะการต่อต้านการทุจริตเนี่ยถือเป็นหน้าที่ของประชาชนคนไทยทุกคนค่ะอันนี้ก็ฝากไว้กับ ทุกท่านด้วยนะคะค่ะสุดท้ายจริงๆก็คือขอขอบคุณในความร่วมมือตลอดการดำเนินงานของสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดบึงกาฬอย่างยิ่งค่ะขอบคุณค่ะ